เพจดังออกโรงเตือนคุณแม่แพรวพราวรัวๆเลยค่ะ จนเฮ็ดให้คุณแม่แพรวพราวเนี่ยทนกระแสไม่ไหวออกมาพูดแบบนี้ค่ะทุกคน ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ทางเพจดังเนี่ยถึงขั้นแบบว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมของทางคุณแม่แพรวพราวกับทางพระเอกซัน แล้วบอกว่าให้พักไว้ก่อนสำหรับการจิ้นนะคะ คุณแม่แพรวพราวรับทราบและก็ได้ออกมาโพสต์โพสต์หนึ่งเฮ็ดให้หลายๆคนเนี่ยต้องเข้ามาคอมเมนต์อย่างเยอะแยะมากๆเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ พี่น้องเพจดังเพจนี้ได้มีการโพสต์รัวๆถึงเรื่องราวของคุณแม่แพรวพราวเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ โพสต์แบบหลายโพสต์แฮง จนเฮ็ดให้คุณแม่แพรวพราวเนี่ยเอิ้นว่าทนกระแสบ่ไหวนั่นแหละค่ะพี่น้องต้องออกมาชี้แจงในจุดจุดนี้นะคะ เพจนี้นั่นก็คือเพจนิกกี้ขยี้ข่าวค่ะทุกคน เขามีการมาโพสต์สีดำๆเนี่ยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้ดูหลายโพสต์มากๆ เดี๋ยวจะไล่อ่านให้ฟังทีละโพสต์ไปนะคะ แต่อาจจะมีบางโพสต์ที่ข้ามมาหน่อย เพราะว่าหลายโพสต์มากๆเริ่มจาก 11 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็แล้วกันเนาะ เริ่มแรกเลย โพสต์แรกเนี่ยบอกว่าแพรวพราวต้องพักการมั่นหน้าแล้วก็มั่นใจไว้ก่อนนะ แฟนคลับนี่แบกไม่ไหว คนที่เคยรักก็ทยอยหนีหายเพราะเบื่อหน่าย จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ใครเตือนก็ไม่ฟังค่ะทุกคน แล้วก็บอกว่าขอเตือนแรงๆ เพราะเคยปกป้องแพรวพราว บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ประสบความสำเร็จทุกอย่าง แฟนคลับรักสนับสนุน เพิ่มขึ้นทุกวัน บิ๊กรวยขึ้นทุกวัน ตัดไปที่แพรวพราวแสงทอง คนเริ่มแบกไม่ไหว ใครไม่อวยก็พร้อมที่จะฟาดตลอด แพรวพราวรู้ตัวกี่โมง คือตอนแรกก็อีกโพสต์ต่อมาบอกว่า ตอนแรกเฉยๆกับซัน หลังๆไม่ไหวกับซันมากๆเลย ติ่งชั้นต่ำ บล็อกทุกช่องทางที่อวยซัน ถ้าไม่มีแพรวพราวแบก จะไม่มีงานจริงๆหรือ การร้องการเต้นการแต่งตัวไม่มีพัฒนาการเลย นับวันแพรวพราวยิ่งตกต่ำ ใครจะแบกก็แบก อันนี้พูดความจริง แล้วนิสัยฟาดคนที่มีความคิดต่างเนี่ยขอให้พักบ้างนะคะ แล้วก็มีอีกเปรียบเทียบไปถึงผู้ใหญ่ฟินแลนด์ถึงจะปากแจ๋ว แต่ก็ยืนได้ด้วยตนเอง ตัดไปที่ซันยังอาศัยแพรวพราว จะเลิกมั่นหน้ากี่โมง หลายคลิปที่ฟาดคนเห็นต่าง แล้วก็มีอีก เติบโตด้วยตนเองไม่ได้ ค่อยมั่นหน้าเนาะ ให้เกียรติแฟนคลับที่คิดต่างบ้าง ฟาดทุกคนแบบนี้ คนเก่งคนดังเวลาแนะนำก็เอาไปพัฒนาตนเอง จะพัฒนากี่โมง มีการบอกต่อนะคะว่าให้คุณแม่แพรวพราวนี่พักบทแม่ของลูก พักบทผู้ถูกกระทำ ติ่งบิ๊กก็ทำไม่ถูกที่แหก แต่แพรวพราวก็ทำไม่ถูกนะคะ ที่ไปมีพลังบวกกับคนอื่นอย่างประมาณนี้นะคะ ออกมาตักเตือนถึงเรื่องนี้เนาะ แล้วก็บอกว่า ฝากถึงแพรวพราวนะคะ แล้วก็มีติ่งชั้นต่ำที่ตั้งคำถามว่าเสือกทำไม ถ้าแบบว่าไม่ด้อยค่าไม่ฟาดแฟนคลับที่เคยสนับสนุนก็ปล่อยผ่าน เขาเตือนเขาแนะนำไม่รับฟังไม่พอใจยังจีบปากจีบคอมั่นหน้าฟาดกลับ คนดังระดับโลกหลายคนจะไม่มีพฤติกรรมกับแฟนคลับแบบนี้ มึงเป็นใคร ถึงกล้าทำสันดานแบบนี้ ถือว่าแรงมากๆเลยนะคะ มีหลายค่ะพี่น้องออกมาเตือนไปหอดพระเอกซันบอกว่าซันเนี่ยไม่ควรที่จะสาระแนเรื่องลูกของเขาปัญหาครอบครัวเขา ถ้าเขาเคลียร์กันเองได้สิ่งที่ควรทำคือให้กำลังใจ เอาเวลาไปเรียนเต้นร้องเพลงพัฒนาการแต่งตัวขึ้นเวทีเถอะ จากที่แบบว่าที่ดูมาคือห่วยแตกมากๆ ร้องเพลงก็ยังเพี้ยนเต้นก็ยังแบบเหมือนกิ้งกือโดนน้ำร้อนลวก เพลงที่ร้องก็เดิมๆน่าเบื่อทุกคนก็มีการออกมาเตือน แพรวพราวหลายเติบหนึ่งนะคะ ให้เข้าไปอ่านได้ทางเพจนิกกี้ขยี้ข่าวแล้วก็เตือนไปทางพระเอกซันว่าให้มีการปรับการร้องเพลง แล้วก็บอกว่าแพรวพราวเนี่ยควรอ่านเม้นแฟนคลับบ้าง อย่าพยายามยัดเยียดหมอลำและลิเกให้แฟนคลับ บางคนติดตามเพราะชื่นชอบในการร้องลำการแสดงของแพรวพราว แต่ปัจจุบันคนดูน้อยเพราะเบื่อการแสดงบทคู่รักคู่จิ้น เสน่ห์ในการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมันก็หายไป ทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องการมาเช็ดขี้มูกให้กันตอนกินข้าวตอนไลฟ์สด ซันว่าแพรวพราวปากเหม็น ติ่งชั้นต่ำก็บอกว่าน่ารัก ติ่งก็อวยไม่ลืมหูลืมตา โอ้โห ทุกคน คือแบบเยอะนะคะ หลายเติบหนึ่งค่ะทุกคน แล้วหลังจากที่มีการโพสต์รัวๆออกไปนะคะ ก็ทำให้คุณแม่แพรวพราวเนี่ยออกมาโพสต์บอกว่าขอบคุณนะคะแม่นิกกี้ขยี้ข่าวที่เตือนสติแพรวบางครั้งเนี่ยทุกคนโพสต์นี้นะคะ บอกว่าบางครั้งเนี่ยบางเหตุการณ์และภาพการแสดงออกไปที่มันหลุดออกไปมันไม่น่ารักเท่าที่ควร ขอบคุณมากๆค่ะ แพรวพราวและซันจะนำคำติชมมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะ น้อมรับคำติชมทุกๆคนค่ะ นี่ก็เป็นโพสต์ของทางคุณแม่แพรวพราวนะคะ หลังจากนั้นนะคะทางนิกกี้ขยี้ข่าวก็ได้มีการไปแชร์โพสต์ของคุณแม่แพรวพราวที่ได้โพสต์นี้นะคะ ไปทางหน้าเพจของเจ้าของค่ะ แชร์มาแล้วก็บอกว่าอย่างน้อยก็รับฟังและรู้ตัว รอดูอยู่นะว่าจะปรับปรุงพัฒนาแค่ไหน พักจิ้นบ้างและส่งซันไปเรียนร้องเรียนเต้น เสน่ห์ของหมอลำคือการฟ้อน แพรวพราวไม่จำเป็นต้องแบกใครฝากไว้ให้คิด นี่ค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นการเตือนคุณแม่แพรวพราวก็ออกมาแบบว่าน้อมรับคำติชม ฝากฟังของทาง FC คุณแม่แพรวพราวก็บอกว่าคือยินดียอมรับแก้ไขนับถือความแมนของแพรวพราวมากๆ ปรับปรุงนะคะในการแคะขี้มูกขี้อะไรแบบนี้อยู่หน้าเวที ประมาณนี้นะคะ ใช่ค่ะ รับคำติชมของ FC สักหน่อยจะดีมากค่ะ พอเวลาเราเล่นน่ะ มันก็ไหลโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรน้อนะคะ นิกกี้ขยี้ข่าวก็คือออกมาพูดอย่างเต็มแบบว่ากำลังมากๆ พี่น้อง ออกมาโพสต์หลายเติบหนึ่ง อ่านแล้วก็เฮ็ดให้ FC นี่สบายใจขึ้นว่า คือมันก็มี FC บางคนนะคะว่า อย่าขยันที่จะซับเหงื่อมากเกินไป จิ้นก็แค่ในพื้นที่ด้อมก็พอ ไม่ต้องมาแสดงบนเวทีศักดิ์สิทธิ์มาก คนดูบางคนเขาแบบว่าต้องการโชว์ที่มันอลังการ โชว์ผลงาน เป็นเนื้องานหมอลำ 100% อย่าลดคุณค่าของตัวเองเพื่อ FC เล็กๆ เอาไป แบบว่าไปเอาใจคนเป็นแสนดีกว่า ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น FC ก็ได้ออกมาเตือนฝากฝั่งคุณแม่แพรวพราวหลายคือกันนะคะ เพราะว่าเป็น FC บางคนเนี่ยก็พูดไม่ได้ในก่อนหน้านี้ เพราะว่าหลายๆ คนก็พอจะรู้เนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ FC ต้องการที่สุดคืองดนะคะ ในการซับงงซับเหงื่ออยู่หน้าเวทีมันไม่สมควร เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ แต่คุณแม่แพรวพราวก็ถือว่าแมนพอที่จะออกมารับนะคะ บอกว่าตัวเองทำผิดตรงนี้ บกพร่องตรงนี้ น้อมรับคำติชม ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการออกมาพูดในหลายวันที่ผ่านมา หลายอาทิตย์ หลายเดือนที่คุณแม่แพรวพราวรู้สึกว่าเงียบไปกับกระแสต่างๆ นานา เพจนิกกี้นะคะ ก็เป็นเพจที่เคยออกมาอวยคุณแม่แพรวพราว มาบอกถึงคุณแม่แพรวพราวก็มีคือกัน แต่ว่าตอนนี้รับบ่ได้กับพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้น พฤติกรรมที่มันไม่แสดงถึงศาสตร์และศิลป์ความเป็นหมอลำ มันทำให้ FC หรือว่าคนชมที่เขาไม่ได้จิ้น ประมาณนี้เนาะ สาวเนยก็ว่าบ่ได้ว่าเด้อค่ะพี่น้อง คือคนจิ้นก็มีเขาก็มักนะคะ แต่ว่าคนบ่จิ้นคือว่านั่นเนาะ บางเวทีเขาจ้างไปเขาก็อยากดูศาสตร์ศิลป์ของหมอลำ อันนี้ทางนิกกี้ขยี้ข่าวก็พูดถูกนะคะ แต่ก็คุณแม่แพรวพราวก็จะเอานำไปปรับปรุง จั่งใดก็ถ้าเบิ่งก็แล้วกันนะคะ คำเว้าบ่ศักดิ์สิทธิ์ส่ำการกระทำค่ะพี่น้อง อนาคตสิเบิ่ง สิมีการซับเหงื่อออกมาบ่ หรือมีพฤติกรรมที่มันแบบว่าซับเหงื่อบนพื้นที่สาธารณะออกมาไหม แล้วพระเอกซันจะพัฒนาตนเองหรือเปล่า อันนี้ก็ถ้าเบิ่งต่อไปในอนาคตค่ะ